สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับมาลิแล้วนะคะ วันนี้มาลิจะพามารีวิวเจ้า WILDTRAK ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีด้วยกันกว่า 5 สีด้วยกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีสีดำ สีบรอนซ์ สีขาว สีดำเทา แล้วก็สีส้มนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะที่ทำการเปลี่ยนนะคะสำหรับเจ้า WILDTRAK ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าให้ด้วยนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวนี้ ตัดกับสีส้มด้านข้างนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวรถเป็นตัวรถสีดำเทานะคะ ตัวนี้ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไฟด้านหน้าของเรานะคะ เป็นไฟรมดำนะคะ แล้วก็มี ไฟเดย์ไทม์มาให้นะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ เดี๋ยวนี้มาดูตรงล้อก่อนนะคะ ล้อแม็กของเราเป็นแม็กสีดำนะคะ อันนี้เห็นเงา เป็นแม็กสีดำอย่างนี้นะคะ เป็นแม็กรมดำสีดำสีดำอย่างนี้นะคะ รมดำนะคะ ตัวนี้แม็ก ขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ เป็นล้ออัลลอยขอบ 18 นะคะ นี่นะคะ บันไดข้างก็เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับราวหลังคา ราวหลังคาของเราจะมีมาให้จากโรงงานนะคะ ตัวนี้ เป็นของ Ford แท้นะคะ ตัวนี้ ราวหลังคานะคะ โลบาร์ด้านหลังนะคะ แล้วที่เปลี่ยนไปก็คือจะมีสีส้มตัดเข้ามาให้นะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ฝาท้ายกระบะของเราเป็นแบบว่าเป็นแบบผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้นะคะ เบาสบายมือนะคะ ตัวนี้ นะคะ กันชนด้านหลังของเราเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุด ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลัง ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะในส่วนของภายในของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เปลี่ยนก็คือเบาะหนังนะคะ เบาะหนังของเราเป็นเบาะหนังล้วนนะคะ เดินด้ายสีส้มนะคะ ตัวนี้นะคะ คาดกลางด้วย สีส้มนะคะ ตัวนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ WILDTRAK ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ตรงกลางเบาะ นะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เบาสบายนะคะ ไม่หนักนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเจ้าเดียวนะคะที่ผลิตขึ้นนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นให้บนพวงมาลัยได้ครบครันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอของเราเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ แล้วก็มีระบบซิงค์เสียง 3 ให้ด้วยคือระบบสั่งการภาษาไทยนะคะ ตัวนี้นะคะ WILDTRAK ตัวนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยให้ด้วยกันทั้งหมด 6 ลูกเลยนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าเดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ หนังนะคะ ตัวนี้ สีส้มนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เบาะนะคะ เบาะของเราปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ เป็นไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ นี่นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ด้านในของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็กว้างนะคะ ตัวนี้ เหมือนขับรถเก๋งเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ มีที่ยึดเบาะเด็กให้ด้วยนะคะ ISOFIX นะคะ เป็นที่ยึดเบาะเด็กให้ด้านหลังด้วยนะคะ ตัวนี้สำหรับเจ้า WILDTRAK ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ จะออก WILDTRAK ตัวใหม่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้การันตีได้ว่าชุดแต่งสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามได้เลยค่ะ แคมเปญมีเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนลดเราก็มีให้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวมาริจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับมาริด้วยนะคะ เดี๋ยวมาริจะรีวิวคันไหนอีกนะคะ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย